Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุไฟทุกๆท่านด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาราศีก็มาสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะ ชาวธาตุไฟนะคะ วันนี้เรามาดูดวงความรักของชาวธาตุไฟประจำช่วงเดือนสิงหาคมกันนะ ว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขความชื่นมื่นกับความรักมากๆนะ ในช่วงนี้จะมีข่าวดีเรื่องของความรักเข้ามาทำให้หัวใจคุณเนี่ยกระชุ่มกระชวยอีกครั้งนะคะ มันไปในทิศทางที่ดีเนาะกงล้อได้หมุนเวียนไปข้างหน้าแล้วนะคะ มีเดอะซันเกิดขึ้นด้วย อาจจะติดมาอัศวินดาบนิดนึงที่มันบ่งบอกว่าบางทีเนี่ยเราเองก็อาจจะมีอารมณ์ร้อนการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว คนที่เข้ามานะคะใครที่โสดอยู่เราอาจจะรู้สึกว่าตกหลุมรัก ใครสักคนเข้าแบบรวดเร็วมากๆ คุยกันวันสองวันหรือเจอกันแค่ไม่กี่วินาทีเราก็รู้สึกรักเขาแล้ว รู้สึกหลงเขาแล้วนะคะต้องพยายามไปตามหาให้ได้ว่าโลกโซเชียลของเขาเนี่ยเป็นใครและสุดท้ายก็มีเกณฑ์ที่จะเจอด้วยนะคะอาจจะมีโอกาสได้ เริ่มพูดคุยกับใครสักคนที่เราแอบรักแอบชอบคนที่เรารู้สึกว่าตกหลุมรักนะ ชาวธาตุไฟเนี่ยใครที่โสดอยู่ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหายเหงาแล้วนะคะ จะได้สละโสดแล้วจะมีคนเข้ามาในชีวิต หรือตัวคุณเองเนี่ยก็จะได้เจอใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าถูกใจนะคะ เข้ามาในชีวิตทำให้คุณเหมือนกับมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง หัวใจกำลังจะชื่นมื่นอีกครั้งนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เป็นใครที่อยู่ไกลตัวเนาะ เป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่เราก็เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ หรือนะคุณอาจจะกำลังตกหลุมรักคนรักเก่าอีกครั้งนะ ใครมีแฟนอยู่แล้วก็ตกหลุมรักแฟนตัวเองเนี่ยแหละ ซ้ำๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ บางทีคนเก่าๆที่เราเองเคยรู้จักจะวนเวียนเข้ามาในชีวิต เคยคุยกันมาก่อน เคยคบกันมาก่อน หรือว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ว่ามันก็ต่างคนต่างห่างหายกันไปนานนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียล แต่ก็ไม่ได้มาติดตามอะไรกันแบบเป็นทางการแล้วอยู่ๆก็วนกลับมานะคะ มากดไลค์กดหัวใจมาส่องสตอรี่ให้คุณได้พอรู้สึกว่า กระชุ่มกระชวยหัวใจให้พอรู้สึกว่ามีใครสักคนกำลังแอบหลงรักคุณก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เนาะ หรือใครนะคะที่กำลังมองหารักทางไกลอยู่ พยายามเหมือนกับเล่นแอปเดทแอปหาคู่แอปพลิเคชันที่ ดึงดูดคนรักเข้ามาเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนรักที่มาจากทางโลกออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะใครเป็นสายต่างชาติเนาะกำลังมองหาคนทางไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยก็มีพลังงานของคนทางไกลด้วยนะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเป็นพลังงานของคนทางไกลหรือว่าเป็นพลังงานของคนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างแดนนะคะหรือว่าคนที่ต้องไปทำงานไกลบ้านเนี่ยที่คุณจะได้พูดคุยจะไม่ได้คุยกันแบบอยู่ใกล้กันคุยกันแล้วมีโอกาสนัดเจอกันง่ายๆจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันก็ยังเป็นการพูดคุยกันแบบระยะห่างอยู่เนาะแต่ว่าต้องดูดีๆนิดนึงนะคะบางทีคนที่คุณกำลังไปตกหลุมรักหรือว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนในสเปคคุณมาก่อนเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยเนาะว่าจะมาชอบคนแบบนี้นะคะเราก็เคยอาจจะปฏิญาณตัวเองเอาไว้แล้วว่าสัญญากับตัวเองเอาไว้แล้วว่าเราจะไม่ตกหลุมรักคนคนนี้อีกเราจะไม่วนกลับมาให้กับรักครั้งเก่าครั้งนี้อีกก็มีเกณฑ์ที่จะนะวนกลับมาในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรืออาจจะได้เจอกับใครสักคนที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเราจะได้มาลงเอยกับคนแบบนี้นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินด้วยเนาะพฤษภนะคะกันย์มังกรพลังงานของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะชาวธาตุไฟนะคะแต่อย่างที่บอกไปอะค่ะมันจะเป็นช่วงที่คุณได้คุยกับใครสักคนแล้วหายเหงาหรืออาจจะถึงขั้นได้สละโสดการพูดคุยกันแล้วมันมีความคลิก มันมีความเข้าใจกันนะคะคนนี้เข้ามาเขาก็พร้อมที่จะชัดเจนไม่ได้ต้องการที่จะคุยแบบยืดเยื้ออะไรเพราะเขามองว่าคุณคือคนที่มีค่าในสายตาเขาคุณคือคนที่เขาอยากจะครอบครองไม่อยากที่จะปล่อยให้คุณหลุดมือไปนะคะเขามองเห็น ว่าในอนาคตเนี่ยเราสองคนจะต้องพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสามารถที่จะปรับตัวสามารถที่จะปรับจูนกันได้จะเป็นความรักที่ดีสำหรับกันและกันได้นะคะพลังงานของคุณเนี่ยเอาจริงๆแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่หลายอย่างเริ่มลงตัวมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะหน้าที่การงานการเงินปัญหาภาระชีวิตต่างๆที่เราคิดว่าเราสามารถจัดการได้เราด้วยความที่เป็นชาวธาตุไฟอะค่ะคุณเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วเวลาคุณมีไฟเวลาคุณทำอะไรคุณตั้งใจทำสุดแต่เวลามันหมดไฟมันต้องการความรักมาเติมเชื้อเพลิงให้คุณมีไฟในการที่จะไปต่อสู้ในการทำงานหรือว่าดิ้นรนทำมาหากินเนี่ยมันก็ต้องการความรักสิงหาคมนี้เนี่ยมันจะหมดไฟเรื่องการทำงานเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันลงเอยหมดแล้วอะมันไม่ได้มีอะไรต้องดิ้นรนแล้วเราก็จะโหยหาความรักนิดนึงนะคะและก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณก็จะมีใครสักคนมาเติมเชื้อเพลิงเติมพลังงานเติม หัวใจเติมเหมือนกับหยอดกระปุกหัวใจให้กับคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยกลับมามีความรักความสดใสความชื่นมื่นคุยกันแล้วเรารู้สึกว่า คุยไปยิ้มไปได้คุยไปแล้วเหมือนกับเรารู้สึกว่าตัวเองมีค่าอยู่ในจุดที่มันเป็น safe zone คุยด้วยแล้วปลอดภัยคุณเองอาจจะไม่ได้คาดหวังถึงว่าเราจะต้องลงเอยกับใคร หรือต้องมีชีวิตคู่แบบ มั่นคง perfect อะไรมากมายคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะชาวธาตุไฟคุณไม่ได้มองในความ perfect นะคะแต่ว่าคุณมองหาความสุขมองหาความรู้สึกที่มันจะเป็นไฟให้กับคุณในปัจจุบันนะคะก็เลยอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสอะไรขนาดนั้นเนาะส่วนใครที่แบบคุยกันมาอยู่แล้วนะคะไม่มีสถานะสักทีที่ผ่านมาเราเองก็รู้สึกเริ่มเหนื่อยๆแล้ว นะคะ กำลังอยู่ในช่วงรอยต่อว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันก็จะเป็นช่วงที่คนที่คุณกำลังคุยด้วยเนี่ยเขาเห็นถึงความที่คุณเนี่ยไม่ได้ง้อไม่ได้รอเขาแบบเดิมเหมือนคุณเริ่มปลงแล้วคุณเริ่มปล่อยวางแล้วก็จะทำให้คนที่คุณคุยด้วยอยู่ในปัจจุบันนะคะเขาพยายามที่จะกระตือรือร้นพยายามที่จะหาเวลาให้คุณพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าคุณคือคนพิเศษสำหรับเขามองว่าคุณคือคนที่สำคัญที่เขาเองจะไม่มีวันที่จะปล่อยให้คุณหลุดมือไปไหน นะคะมีโอกาสที่จะได้สถานะได้ใช้เวลาร่วมกันขอสถานะที่ชัดเจนกับคุณนะคะหรือใครคบกันมาเป็นแฟนแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้แต่งงานอย่างเป็นทางการยังไม่ได้จดทะเบียนก็มีโอกาสนะคะที่จะได้พูดคุยวางแผนกันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะจดทะเบียนทำทุกอย่างให้มันถูกต้องการเปิดตัวไม่ว่าจะบนโลกออนไลน์หรือว่าเปิดตัวกับทางบ้านทางครอบครัวให้ทุกๆคนได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเราสองคนเนี่ยกำลังศึกษากำลังเรียนรู้กำลังคบกันมันก็จะทำให้คุณเองเนี่ยสบายใจไปได้ในระดับหนึ่งว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเรากำลังมีใครสักคนที่คุยกันแล้วมันจะมีอนาคตเนี่ยฮะที่มันจะต้อง มีกันและกันในอนาคตมันมีความมั่นคงค่ะว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเขาจะไม่ได้แค่คุยเพื่อที่จะรอเวลา ว่าเขาจะไปเจอใครที่ดีกว่าแล้วไปมันก็จะรู้สึกว่าเราจะสบายใจขึ้นในจุดนี้เนี่ยฮะใครที่มีแฟนอยู่แล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันมากขึ้นนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีเกณฑ์ได้ใช้เวลาร่วมกันมีเกณฑ์ได้พูดคุยมีเกณฑ์ได้เคลียร์ใครมีประเด็นเรื่องเก่าๆเนาะบางทีเราทะเลาะกันเรื่องเดิมๆมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องภาระเรื่องการ แบ่งความรับผิดชอบต่างๆที่บางทีเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ชาวธาตุไฟคุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่สะสม แล้วคุณรู้สึกว่าคุณขี้เกียจที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันซ้ำๆจะเห็นได้ว่าช่วงต้นๆเดือนสิงหาเนี่ยคุณจะนิ่งๆแล้ว คุณจะวางตัวมากขึ้นคุณจะไม่พูดคุณจะพยายามไม่ทะเลาะกับเรื่องเก่าเรื่องเดิมหรืออะไรที่คุณรู้สึกว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันต้องซ้ำสองเนี่ยคุณจะไม่มีทางพูดแบบ เขาเรียกว่าจ้ำจี้จ้ำไชเนาะคือพูดจบแล้วก็คือจบถ้าคนรักไม่ทำหรือคนรักไม่เข้าใจก็แล้วแต่คุณก็ไม่สนใจเหมือนกันอันไหนทำได้คุณก็ทำอันไหนทำไม่ได้คุณก็ปล่อยเหมือนกันเนาะ ใครที่อยู่บ้านเดียวกันบางทีล้างจานหรือว่าทำความสะอาดบ้านไม่ต้องทำความสะอาดบ้านช่วยกันก็ได้แต่บางทีเหมือนกับ จับของตรงนั้นเก็บของตรงนี้เหมือนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพูดแล้วแต่ว่าเขาไม่ฟังคุณก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละมันจะเกิดอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะชาวธาตุไฟนะ แต่ว่าคุณจะเห็นว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาเหมือนกับว่ากลัวที่คุณจะโกรธเห็นคุณท่าไม่ดีแหละ กลัวว่ามันจะบานปลายเขาก็จะพยายามมาเอาใจพยายามทำให้คุณรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังสำคัญสำหรับเขาเขาก็ยังให้เกียรตินะคะคนรักยังให้เกียรติยังให้ความเคารพคุณนะหลายๆท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยกำลังวางแผนการมีลูกมีบุตรอยู่เนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวดีนะคะเกี่ยวกับการมีลูกมีบุตรการเกิดใหม่การตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะใครที่กำลังมองหาการที่เราจะมี ทรัพย์สินมรดกร่วมกันนะคะการซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าการมองหาเงินเก็บเพื่อที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันมีความมั่นคงเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่มันจะสมหวังในเรื่องนี้เกิดขึ้นเนาะถือว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยช่วงต้นมันอาจจะตึงๆนิดนึงนะคะด้วยที่พลังงานของคุณบางทีคุณก็จะเริ่มตึงๆนะแต่ อย่างน้อยเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะมีความสุขคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ toxic มันไม่ว้าวุ่นหัวใจ นะคะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้สวัสดีค่ะส่วนใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็จะแปะลิงก์เนาะ ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือ Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าวันนี้สวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านสวัสดีค่ะ